สวัสดีครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีใจ รักในงานเกษตร ผู้มีใจรักในต้นไม้มงคล แล้วก็เพื่อนๆผู้มีใจรักใน ต้นว่านเสน่ห์จันทร์ทุกๆท่านครับ สำหรับวันนี้ ลุงมหาก็จะพาเพื่อนๆมาดูอาการของต้น ว่านเสน่ห์จันทร์ขาวต้นนี้ครับ ก็ เมื่อหลายวันก่อนก็ยังปกติปกติดีอยู่นะครับ พอผ่านเมื่อคืนมาคืนเดียวเช้ามา ปรากฏว่า ใบของเขาครับ มีอาการใบเหลือง คล้ายๆกับว่าบวมน้ำนะครับ ไม่ได้เป็นใบเดียวครับ เป็น สามสี่ใบเลยครับนี่ครับ เป็นหลายใบเลย จากประสบการณ์นะครับเมื่อครั้งก่อนนี้ ลุงมหาตั้งไว้ใน กลางแจ้งนะครับ โดนฝน ปรากฏว่าโคนเน่า รากเน่า ตายไปแค่สามกระถางนะครับ ทีนี้ลุงมหาก็ตั้งไว้ในที่ ร่มนะครับโดนแดดแต่เพียงรำไร ก็ปกติมาตลอดแล้วครับ แต่เมื่อคืนนี้ผ่านมาคืนเดียวก็เกิดอาการแบบนี้ อาการนี้แสดงว่า เขา ได้รับน้ำมากเกินไป ปกติลุงมหาก็ลดประมาณ สองสาม วันครั้งนะครับ ปัญหาก็อาจจะเกิดจากดินในกระถางครับ ดิน อาจจะแน่นเกินไป ระบายน้ำไม่ดีนะครับ เราก็จะมารื้อกระถางดูกันครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ลุงมหาก็จะรื้อกระถางดูเลยแล้วครับ ก่อนที่จะสายเกินไปจะแก้ไม่ทันนะครับ ครั้งก่อนได้แก้ไม่ทันครับ รากเขาเน่าซะก่อน ดินก็ร่วนดีนะครับแต่รากเขาก็เกิดขึ้นเยอะครับนะครับ รากรากเกิดเต็มกระถางเลย ลุงมหาก็จะมา เปลี่ยนดินให้เขาใหม่ครับ เพราะว่าดินอาจจะแน่นจน ระบายน้ำได้ไม่ดีนะครับ ทำให้ อมน้ำนะครับใบเกิดอาการบวมน้ำ เกิดอาการใบเหลืองนะครับ เขาก็จะสลัดใบได้ เขาจะทิ้งใบนะครับ ปกติเสน่ห์จันทร์ขาวก็ออกใบยากอยู่แล้วครับ กว่าจะออกได้แต่ละใบ ใช้เวลานานครับ กว่าจะต้นโตขนาดนี้ได้ก็ ใช้เวลาหลายเดือนครับ เสน่ห์จันทร์ขาวเป็นอะไรที่ต้อง ดูแลมากครับ ต้องให้ความสนใจเขา เผลอแป๊บเดียวเขาอาจจะยุบไปทั้งต้นตายได้ง่ายๆนะครับ อ๋อดินแน่นครับดินด้านล่างนี่แน่น แกะไม่ค่อยออกเลยครับ นานแล้วครับไม่ได้เปลี่ยนดิน ก็ปกติก็ประมาณหกเดือนครับ เราก็จะเปลี่ยนดินกันครั้งหนึ่ง สูตรดินที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับลุงมหาก็จะใช้ อ่า มะพร้าวสับสองส่วนนะครับแล้วก็ดินจากใบก้ามปูหนึ่งส่วนนะครับ ที่ใช้ ขุยมะพร้าวสับมากหน่อยก็เพราะว่า เพื่อจะช่วยให้เขา ระบายน้ำได้ดีนะครับ นี่แน่นนะครับด้านล่างนี่แน่นเลยครับ ทำให้ ระบายน้ำได้ไม่ดี ก็เปลี่ยนดินให้เขาใหม่ครับ ก็มีดินเก่าติดไว้นิดหน่อยก็ดีครับเพราะว่า ดินเก่านี่เป็นอะไรที่เขา คุ้นเคยดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องปรับตัวมาก ก็เอาส่วนที่แน่นๆออกครับแกะออก แกะส่วนที่แน่นออกนะครับ ตรงนี้ก็ ใกล้จะตั้งแม่ได้แล้วครับนะครับมีรากออก ที่โคนต้นโดยรอบเลยครับ อันนี้เงาครับอยู่ด้านล่าง ตอนนี้ เงาของเขายังไม่ยาวมากครับประมาณ สองนิ้วครึ่งสามนิ้วนะครับ ก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน ก็จะเปลี่ยนดินให้เขาใหม่ครับ ส่วนใบเก่าที่เหลืองนี่ลุงมหาก็จะ ตัดออกเลยครับ เพราะยังไงเขาก็คงต้อง สลัดใบนี้ทิ้งแน่ๆ เขาก็จะเหลืองขึ้นไปจนแห้งเหี่ยวไปครับ ก็ไม่ต้องปล่อยให้เขาแห้งเองก็ได้ครับ นอกจากเราเสียดาย อยากจะปล่อยให้เขาสวยๆก็แค่ตัดตัดปลายออกก็ได้ครับ ตัดปลายออกแค่นี้ อะไรบุญโชค จะมาช่วยนะ หาอะไรลูก น้องหาใคร ก็ สำหรับกระถางนี่ก็เอามะพร้าวมะพร้าว สับรองก้นหลุม รองก้นหลุมแล้วก็ใส่ ใส่ดินใหม่นะครับที่ผสมไว้ ที่ผสมไว้ใหม่นะครับใส่ลงไป ดินใหม่นี่ก็จะมีมะพร้าวสับสองส่วนนะครับแล้วก็ ดินจากใบกำปูหนึ่งส่วน เพื่อนๆจะเพิ่มเติมปุ๋ยให้เขาก็ได้ครับ เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ได้ หรือจะเป็น ออสโมโคสก็ได้ครับปุ๋ยละลายช้า ก็ได้เหมือนกันครับ นี่ครับดินเที่ยวนี้ก็จะ ร่วนซุยหน่อยนะครับมี มะพร้าวสับอยู่มาก ก็จะตัดรากที่เกะกะออกนี่ก็ได้ครับตัดออกได้ก็ได้แต่ลุงมหาไม่ไม่ตัดนะครับปกติลุงมหาก็จะปลูกอย่างนี้เลย นะครับ อันนี้เป็นดินที่ผสมใหม่นะครับไม่ใช่ดินเก่า ที่เขาใบเหลืองก็น่าจะเกิดจากอาการดินแน่นนะครับ ดินแน่น ระบายน้ำได้ไม่ทันอุ้มน้ำนะครับ พออุ้มน้ำก็ ใบก็เกิดอาการบวมน้ำครับ รากยังไม่เน่าครับรากยังไม่ทันเน่าโคนไม่ทันเน่า เรา เห็นซะก่อนถ้าปล่อยไว้นานๆ รากของเขาก็อาจจะเน่าเลยครับ ก็จะละรามมาจนลามมาจนถึงโคนนะครับ ทำให้โคนเน่าได้ ลุงมหาก็เคยปล่อยจนเกิดอาการอย่างนั้นไป สามกระถางนะครับเสียดายเหมือนกัน ก้อนใหญ่เกินออกนะ ดินนี่ก็ตากฝนครับชุ่มน้ำอยู่แล้วแล้วก็ ไม่ต้องรดน้ำมากนะครับรดแต่พอชุ่มๆก็พอ หลังจากปลูกใหม่ๆแล้วก็ควรจะรดน้ำสักหน่อย พอชุ่มๆนะครับ นี่ครับ ใบ เก่านี่ลุงมหาก็คงต้องเอาออกเลยแล้วครับให้เขาไป แตกใบใหม่นะครับ ตรงที่เรา เราจะตัดแล้วเราจะแกะออกนี่กันนะครับ การที่เราดึงออกอย่างนี้ก็จะช่วยให้เขาเปิดตาใหม่นะครับ ครับ กลิ่นหอมมากครับเสน่ห์จันทน์ขาว หอมชื่นใจครับ กลิ่นจะหอมแรง กว่าเสน่ห์จันทน์เกือบจะทุกชนิดนะครับ นี่ใบนี้ก็เหลืองนะครับลุงมหาจะเอาออกเลยครับ หอม หลายใบเลยละครับเนี่ย คืนเดียวเองครับ เกิดอาการอย่างนี้ ถ้าเราปล่อยไว้นานๆก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับ นี่ครับใบนี้ก็เหลือง นี่ครับเป็นอาการ บวมน้ำนะครับ เราจะได้แล้วก็ตัดแค่นี้ก็ได้ครับแต่ลงเท้าออกเลยให้เขาแตกใบใหม่นะครับ เพราะว่าการที่เรา ดึงออกก็มี มีตานะครับมีตาอยู่ตรงที่ เราดึงออกนะครับนี่ตาเขียวๆเดี๋ยวเขาก็แตก ต้นลูกให้เราครับ ปกติอาการ เกิดใบเหลืองหรือว่าใบเหี่ยวจะทำท่าจะสลัดใบที่จะเกิดตอนที่เขาแตกลูกครับ เพราะว่าเขาต้อง แบ่งธาตุอาหารไปเลี้ยงต้นลูกหรือว่าเขาเพิ่งมีดอกนะครับ ก็ทำให้ เขาส่งธาตุอาหารไปเลี้ยง ดอกก็ทำให้เขา ต้นโทรมได้เหมือนกันครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับปลอดภัย ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้เราก็จะ เถาลามไปถึงใบที่ยังดีๆอยู่นะครับก็พลอย เหลืองไปด้วยถึงอาจจะถึงตายได้ครับ ครับเสร็จแล้วก็ฉีดน้ำสักหน่อยครับไม่ต้องรดมากครับเพราะว่า ดินที่ลุงหาปลูกมันชุ่มน้ำอยู่แล้วครับว่าโดนฝนนะครับ ผสมไว้ในกระมัง ดินได้ชุ่มหรือเสร็จแล้ว แล้วก็ฉีดพอชุ่มๆพอให้เขารากเขาจับ กับดินใหม่นะครับ จริงๆใบนี้ก็ไม่สวยแต่ว่าต้องปล่อยไว้ก่อนครับ เราออกหมดเดี๋ยวจะ หายความงามซะ นี่ครับ แค่นี้ก็น่าจะรอดแล้วครับ ลุงมหาก็หวังว่าคลิปนี้คงจะพอมีประโยชน์ แก่เพื่อนๆบ้างนะครับ ในการเลี้ยงต้นว่านเสน่ห์จันทร์ขาว บางคนก็ว่าเลี้ยงยาก บางคนก็ว่าเลี้ยงง่าย แต่สำหรับลุงมหาแล้วก็เป็นบางกระถางครับ บางกระถางก็เลี้ยงง่าย โตไว บางกระถางก็ โตช้าให้ใบช้า กว่าจะให้ใบใหม่ ใบเก่าก็เหลือง แห้งไปแล้วครับ แต่สำหรับที่เลี้ยงอยู่ในปัจจุบันนี้ก็แตกใบได้ครับ แตกใบประมาณ สองอาทิตย์ ต่อหนึ่งใบพอใบ พอใบใหม่เขา เริ่มตั้งลำได้ก็เขาจะออก ออกใบบริเวณนี้แหละครับ นี่ก็ใกล้จะออกแล้วครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คง แตกใบใหม่ แต่ถ้าใบเขามีน้อยขนาดนี้เขาก็จะออกไวขึ้นครับ เขาก็ไม่ได้ แบ่งธาตุอาหารไปเลี้ยงใบที่ เก่าๆที่มันเหี่ยวนะครับ หลังจากที่ได้เปลี่ยนดินให้เขาแล้ว ก็ ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นเขาก็สดชื่นดีครับ เขียว สดดีอยู่ครับ นี่ครับ อพอได้ เปลี่ยนดินของกระถางนี้แล้วลุงมหาก็เลย เปลี่ยนดินต้นอื่นไปด้วยครับ นี่ครับต้นนี้ ลุงมหาก็ทำการ เปลี่ยนดินให้ใหม่ เพราะว่าใบล่างเขาเหลืองหลายใบนะครับ วันรุ่งขึ้นก็สดชื่นดีใบก็เริ่มตั้งขึ้น นี่ครับ ก็เปลี่ยนไปหลายกระถางเลยครับ กระถางโน้นก็เช่นกันครับ ลุงมหาก็ถือโอกาส เปลี่ยนดินซะเลย นอกจากเสน่ห์จันทร์ขาวแล้ว ลุงมหาก็มาเปลี่ยนกระถางให้เสน่ห์จันทร์ป่า ที่มีอาการออกไปเหลืองๆนะครับ นี่ครับ จันตะโครบต้นนี้ก็ใบออกเหลืองสี่ห้าใบเหมือนกันลุงมหารื้อดินดูปรากฏว่า รากแน่นกระถางนะครับ มีแต่รากดินแน่นลุงมหาก็เลย เปลี่ยนดินให้ซะเลย นี่ครับ จันมโนราก็เปลี่ยนนะครับ อันนั้นเป็น จันดำนะครับจันดำป่า ก็ วันนี้ก็เปลี่ยนได้ เจ็ด แปดกระถางเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงมหาก็ขออวยพร ให้เพื่อนๆทุกคน จงรวยรวยรวย รวยทรัพย์ รวยปัญญา รวยบุญสุนทาน รวยความสุข รวยสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับลุงมหาสวัสดีครับ